สวัสดีครับคนรักวัวควายครับมื่อนี้ผมอยู่ คอกควายตะนะนะครับ บ้านแอลมองนะครับ
หมู่เก้า
หมู่เก่า
ครับหมู่เก้าตำบลพะลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ตำบลพะลับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
หรือว่า
ถือว่าอยู่นี่
ดอนพับฟาร์มครับ
ดอนพับฟาร์ม
ครับ
นะครับ อยู่กับพี่วัน
ครับผม
นะครับสวัสดีครับพี่วันครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เปิดแบงค์พี่แบงค์น้อง
ครับผม
นะครับเอาแม่แรกก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับ เอาความสูงเพื่อที่เท่าไหร่ครับตอนแม่นี่ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบหกนะครับ บวกลบ
ครับผม
นะครับพี่นะครับ เพิ่นมีลูกมีเต้าไปครับ
เอ่อ มีลูกมาแล้วครับเดือนนี้ผสมได้หามือครับผสมหามือขึ้น ครบรอบ
มีลูกมาแล้วกี่ตัวครับ
เอ่อมีลูกมาแล้วสามตัวครับ
มีลูกมาแล้วสามตัว
ครับ
นะครับตอนนี้เพิ่นผสมไปแล้ว
ผสมมาแล้วครับ
ผสมกับอีหยังครับผม
ผสมกับเพชรผู้แพงครับ
ผสมเพชรผู้แพง
ครับผม
นะครับ ผสมเพชรผู้แพงไว้นะครับ เพิ่นได้ความสูงนะครับเอาเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นก่อนผมย่างมาหาเด้อครับเด้อย่างมาหน้าเบื้องตาก่อนลูกอ่านะครับ อ่าโอเคเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องทรงเขานะครับเนาะ นะครับ เพิ่นติดสายมูลาบ่ครับเปียงบ่
ครับติดมูลามา
นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เพิ่นติดสายมูลาเนาะครับเนาะนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาโอ้ยห่วงกินแตหยากินหยาดีเนาะกินหยาห่วงกินแตหยานะครับ
ครับ
นี่พี่น้องครับเอาย่างครับย่างย่างเบิ่งอยู่น้อยครับผม
ผู้ใดต้องการเอาไปเฮ็ด แม่พันธุ์แม่บอกนี่ แม่นเลยเหรอครับ
นี่
น้ำนมดีครับเลี้ยงลูกดีครับ
น้ำนมดีเนาะ ครับผม การการการใจลูกเนาะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นพันธุ์นี่คือว่าการนำนมกันอย่างเพิ่นก็จะดีนะครับ
ครับ
นี่นะครับ เอาจัดทรงงามๆนะครับทรงงามพี่น้องเบิ่งนะครับ สูงแล้วได้สูงนะครับได้
ครับ
ความสูงอย่างเพิ่นแล้วนะครับ
ครับ
ผมเบิ่งรอบๆนะครับเนาะให้เบิ่งรอบๆโตนะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น รับประกันตำหนิคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมรับประกันตำหนิให้พี่น้องคือเก่านะครับ เรียบเรียบดีเนาะพี่เนาะ
เล็บเล็บดีครับ
ครับผม นี่ผมเรียบฮะพยายามย่างมาของพี่ก่อนเพราะครับ สิหา มุมหาเหลี่ยมให้พี่น้องเบิ่งงามๆนะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่ พี่น้องครับ การจ่ายลูกเนาะเป็นหลักเนาะของเพราะว่าติดสายนี้
ครับผม อ่าน้ำนมดีครับเลี้ยงลูก
น้ำนมน้ำนมนะครับน้ำนมดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่มักสายนะครับสายมูล่าติดมูล่าจากน้อยนะครับ นี่พี่น้องครับ เอาจับเบิ้งจับที่พี่ให้น้องงามๆเบิ้งนะครับ พี่น้องจะได้ ขี่ตลกได้ครับพี่น้องครับบางทีการยืนยืนยากจากน้อยนะครับเพราะว่าขี่ตลกนะครับพี่น้องครับ เพิ่งกระตกขี่ตลกได้ครับเด้อนะครับนะครับ เอาน้องครับ เอาเปิดราคาแบ่งพี่แบ่งน้องไว้เท่าไหร่ครับอีพีครับ
ตัวนี้เปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดร้อยบาทครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดร้อยบาท
ครับผม
นะครับเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ แบ่ง
โปรโมชั่น ส่งฟรีร้อยกิโล
โปรโมชั่นส่งฟรีร้อยกิโลนะครับนี่พี่น้องครับ
ครับผม
ต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้ครับได้ครับ
เนาะพี่เนาะ ต่อรองได้อีกนะครับต่อรองได้คือเก่านะครับ
ครับผม ต่อรองได้คือเก่า
นะครับ เอาย่างอีกรอบนะครับผมย่างนั่งแบบย่างงามๆนะครับย่างพี่น้องเบิ้งงามๆนะครับจะได้เบิ้งการย่างนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับ
งาง มามามา
ว่างกินได้หยา มักหยานี่เนาะ
ครับ
หยาอย่างครับนี่
หญ้าซิกแนวเลยครับ
โอ้สิ่งแนวโอ้แสดงว่ามักหยาแนวนี้เนาะเพื่อนเนาะเพื่อนนี่นะครับ เอาโอเคนะครับ มีอีกนะครับเนาะนะครับ
ครับมีอีกแม่ลูกชื่อแม่ลูกกับลูกสาวไอ้สาวทองครับ
ครับผม
แม่สาวทอง
เดี๋ยวผมเบิ่งไล่นี่ก่อนเป็นจังไงไล่นี่สิงามบ่นะครับอุ้ย นะครับยืนยากนะครับ เอา มืดทั้งนี้ <laughs> เดี๋ยวผมนั่งทั้งนี้นะครับ เอาตัวต่อไปเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
ครับผมครับ แม่ที่สองครับ
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ครับ
แม่เผือก
แม่เผือกครับ
ครับผมเอาความสูงเพิ่นก่อนเนาะพี่เนาะ
ความสูง ร้อยสามสิบหกบวกลบครับ
ร้อยสามสิบหกบวกลบ
ครับ
มีลูกมาแล้วจากตัวครับ
อ่ามีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับอันนี้ตัวที่สองครับตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สองสิ โอ้นั่นตัวที่สองเพิ่น
ครับตัวที่สองตัวเถิก
อืมครับผมตัวที่สามในท้อง
ครับผม
ครับผม ตัวที่สามในท้องนะครับ อุ้ยห่วงที่หิวห่วงที่กินเนาะกินดีขนาดนะครับ นั่นลูกซ้ายหรือลูกสาวแล้วครับนั่น
อันนั้นลูกไส้ครับ
ลูกซ้ายเนาะ
ลูกเจ้าสั้นครับ
ครับผม ลูกซ้ายนะครับ นี่พี่น้องครับท้องแล้ว
ครับท้องแล้วครับ
ท้องแล้วจากเดือนครับ
อ่าท้องแล้วแปดเดือนกว่าครับ
แปดเดือนกว่า
กับเบิ่มจูเนียร์
ท้องกับเบิ้มจูเนีย
ครับผม
แปดเดือนกว่า นะครับเบิ้งแม่เพิ่นก่อนนะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาแม่เพิ่นก่อนนะครับพี่น้องครับนี่
เลี้ยงหญ้าบนตรงห่วงครับ
กินยาดีอีพี่
กินหญ้าดีครับ
กินยาดีขนาดนะครับเรียบเรียบสวย
ครับ ครับ เกี่ยงตับ
เรียบเรียบสวยนะครับ ขยับมาจังน้อยนะครับขยับเลยขยับตีนเพิ่นจับเบิ้งจะทอกันนะครับขาจะทอกันนะครับ นี่พี่น้องครับจะได้เบิ้งเรียบเบิ้งอย่างเนาะนะครับ นานพี่น้องครับจะได้เบิ้งเรียบเบิ้งอย่างเพิ่นนะครับ นี่ นี่ ทองเลี้ยวนี่พี่น้องครับนี่ครับ ซื้อสองได้สามนะครับตื่นกล่องว่าเป็นอย่างนี่ลูกซ้ายเพิ่น
ครับ
ลูกซ้ายนี่เป็นลูกของไผ่ครับนี่
ลูกจะสั้นครับ
ลูกเจ้าสัน
ครับผม
นะครับลูกซ้ายเจ้าสันนะครับ
แปดเดือนกว่าเอาตีเก้าเดือนเลยก็ได้ครับ
อืมเก้าเดือนเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเราว่าแปดเดือนกว่ากับตีใส่เก้าดีกว่านะครับเนาะ
ครับ
มีเอกสารมั้งครับมีใบมีหลอดบ่
มีครับมีใบมีหลอดครบครับ
ลูกเจ้าสันมีใบมีหลอดให้นะครับ
ครับผม
ว้าไม่กินดีเถอะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องตาเนี่ยแม่ง นี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นก่อนนะครับพี่น้องนี่ ขี่ตมล่างบอลหลอนจะเสีย
ล่างสามรอบแล้วครับ
เคลือบช็อกโกแลตไว้นะครับว่าเป็นยังนะครับมาเบิ่งอีกตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งตัวจริงก็ได้พี่น้องครับ
ครับผม
เพราะว่า ถ้าพี่น้องบอละเอียดนะครับก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ นะครับ เพิ่นเพิ่นลงล่างหลายเที่ยกันลงขี้ตมคือเก่านะครับพุ่นกินหญ้าครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งแม่กินหญ้าบ้านนี่นะครับ เบิ่งแม่กินหญ้าโชว์ได้พี่น้องเด้อนะครับ โอ้เฉพาะเราว่ารับประกันว่ากินหญ้า นะครับกินหญ้าดี นะครับ พวกนะ หุงท้องออกแล้วนะครับท้องไกลแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ย้อนต่ำแล้วนะครับ
ย้อนแล้วครับเริ่มไปนั้นย้อนแล้วลูกเริ่มสีกลับตัวแล้วครับ
ย้อนต่ำแล้วนะครับ หันหน้ามาครับผมหันหน้ามานะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คือได้เบิ่ง เมียอ้วนๆ <laughs> อ้วนๆนะครับพี่น้องครับฝุ่นนะครับลักษณะท่าทางตัวเทินนะครับการยืนการยังนะครับเบิ่งนะครับ จัดขาต่อๆกันนะครับพี่น้องนี่ที่ได้พี่น้องตัดสินใจนะครับ พี่น้องเขาได้เบิ่งได้เบิ่งละเอียดละเอียดนะครับนี่พี่น้องครับ โอ้นะครับเพิ่นทองให้แล้วนะครับซื้อสองได้สามแม่ลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับผมแบ่งพี่แบ่งน้องนี่
เปิดไว้ หกหมื่นแปดพันครับ
หกหมื่นแปดพัน
ครับผม
นะครับ ดอนนะครับเผือกเผือก <laughs> เผือกทอนถนนแม่เผือกนะครับลูกเผือก
ครับ
ในท้อง นะครับกระท้องแล้วนะครับ พี่น้องครับ
ถ้าไป รุ่น กับกินน่องเลยครับ
ไปรุ่นเอานะครับแล้วก็ล้อจินน้องเลยนะครับรุ่นตัวผู้ตัวแม่รุ่นเอานะครับ
ครับ ครับผม
คุณลูกเพิ่นก็ได้ห่วงกินครับลูกก็บริมาเพียคุณ นะครับ เอานี่ครับพี่น้องมึง หน้าหน้าตาสวยเลยครับเนาะหน้าตาเพิ่นสวยอยู่นะครับหน้าตาสวยนะครับ
ครับ
นี่นะครับ หญ้ายังครับปากอยู่กินหญ้าดีขนาดนะครับเอาเอาตัวต่อไปนะพี่เนาะครับผม
ครับผม
แม่ที่สามนะครับ
ครับผมแม่เผือก
หน้าหวานหวานแม่เผือกนะครับพูด นะครับหน้าหวานดิหน้าหวานคักนะครับเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่หน้าตาเพิ่นหวานดีๆเด้ บ่แม่นย่องหน้าหวานดีๆนี่นะครับ หน้าหวานๆนะครับ หน้าหวานนะครับเอาบานนี่ เอาความสูงเพิ่นนะครับเนาะพี่เนาะ
ความสูงร้อยสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบนะครับ
ครับผม
นี่พี่น้องครับ
มักจะจับเบาๆ
มักเบาๆนิ่มๆนะครับเบาเฮ็ดแห้งกับบ่ได้
ครับมักเบาๆเฮ็ดแห้งบ่ได้บ่มักครับ
นะครับแม่นี่นะครับ น้ำคนสวยนี่นะครับ นะครับพี่น้องนี่ ร้อยสามสิบ
ครับผม
นะครับพี่น้อง เพิ่น มีลูกไปครับมีลูกไป
อ่าท้องแรกครับแม่สาวท้องแรก
แม่สาวท้องแรก
ครับผม
นะครับ
ท้องกับสร้างอุดรครับ
นะครับ
ท้องกับช้างอุดร
ท้องกับสร้างอุดรนะครับ
เก้าเดือนกว่าสิเข่าสิบครับ
เก้าเดือนกว่าสิเขาสิบ
เก้า ครับ
ครับผมท้องกับสร้างอุดร
มี
นะครับมีเอกสารนี่ครับ
เอกสารใบหลอดครบครับ
มีเอกสารให้พี่ให้น้องเนาะ
ครับผม
นะครับมีเอกสารให้พี่ให้น้อง แม่เพิ่นแม่เพิ่นค่อนข้างเอ่อความสูงจะบ่หลายแต่ว่าเขาก็เลยใส่พอ
ครับ
นะครับใส่พอสูงไว้นะครับ
ครับผม
ใส่พอสูงไว้
ครับ
นะครับ ถือว่านี่นะครับพี่น้องครับ เขาก็ซื้อไปเอาลูกนะครับในท้องเขานะครับ โอ้จับแห้งบ่ได้เพราะว่า
จำแห้งมาเลยเพิ่นมัก
เออต้องเอาบ่สบายๆครับลูก
เพิ่นมัก
อ่าลูกเขาอ่าลูกเขาลูกยางเพิ่นนะครับ
ให้รูปให้ให้บายให้อันนั้นไหมครับครับ
เพิ่นมักจังซี่นะครับเพิ่นหน้าตาเพิ่นนะครับ
ครับ
นี่พี่น้องครับ เอาจุงยางนะครับยางนี่บ่ยางจังน้อยนะครับยางน้อยเนี่ย
มามาเร็วมามามา มา
นะครับยางลูกสบายๆยางให้เขาสบายๆนะครับพี่น้องครับ
มา มามา มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปไป
ไปลูกไปยางอย่างน้อยครับผม
มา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 เร็ว
ยางให้พี่น้องเบิ้งนะครับสิได้ว่านะครับ
เออ มามามา
หรือว่าพี่จะผมบนพี่ก็ได้นะครับ
มาเร็วเร็ว เออมาไปไปไป เออ
ค่อยๆเพิ่นมักค่อยๆนะครับเพิ่นเป็นนางงาม <laughs> เพิ่นละเอียดจักหน่อยนะครับ โอเคยืนตรงนั้นก็ได้ครับยืนตรงนั้นก็ได้สวยครับสวยตรงนั้นสวยนะครับตรงนั้น
ครับเพราะว่า อัน ตะกี้ก็ได้ฝึกได้แขนไปครับเมนี้เลยบ่ได้จับโดน
นะ ถือว่าอยู่กับพี่โดนแล้วเนาะแม่นี่อยู่กับพี่นะครับ
ครับผม ลูก ลูกคอกครับ
บ้านนี้เขากับเสืองเขากับพี่กับเสืองอยู่นี่เนาะแม่นบ่ครับ
ครับปลา
นี่
เครื่องอยู่หนองสีครับ
นี่เนาะ
เพราะว่า อ่า
เอาไว้พุ่นที่ครับคอก
พอป่วยก็เลยก็เลยย้ายมาพี่
โอ้ติกี้เอาไว้น้อง
เอาไว้คุณเครื่องนึงเอามาพี่เครื่องนึง
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าหลายแม่เจ้านี่นะครับเนาะ
ครับ
สีเบิ้งอีกตัวอื่นก็ได้หรือว่าติดตามเรื่อยๆก็ได้นะครับ
ครับ ครับติดตามเรื่อยๆก็ได้ครับ
ครับผมอันนี้เพิ่นเปิดแบ่งให้พี่น้องเบิ้งก่อนรอบแรกนะครับ
ครับผม
ตัวต่อไปเพิ่นก็สิให้เบิ้งอีกนะครับ นะครับ ใบแห้งบ่ได้เพิ่นมาต้องสำอางกับเพิ่นเนี่ย
นะ
<laughs> นะครับสำอางกับเพิ่นเนี่ยนะครับพี่น้องครับ จับจะเสือกก็ได้ครับเสือกตัวนั้น เสือกตัวนี้ครับ
มา
อ่าเพราะว่าเพิ่นนั่น
ครับ
ใบแห้งเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่มักเพิ่นมักให้จับแห้งนะครับนั่นจับแต่เสียงจังซี่ก็ได้นะครับเพิ่นก็ยืนงามนะครับคุมแห้งบ่ได้นะครับเขาต้องเทียงเขาต้องละเอียดกับเขานะครับเนาะ
ครับผม
หู้ใจกัน
ครับ
ต้องหู้ใจกันดินะครับร่วมกันดูหู้ใจกันนะครับ นี่มีควันนะครับควันสองทงสองทางกันนะครับหน้าตาหวานนะครับ
ครับขนสองทาง
นี่น้องครับ แม่เผือกนี่เปิดแบ่งพี่แบ่งน้องเท่าไหร่ครับผม
อ่า สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับโปรโมชั่นจะส่งฟรีร้อยกิโล
นะครับสำหรับ ส่งฟรีอีกนะครับฟงฟงเปิดถือแล้วส่งฟรีอีก
ครับ ครับ
นะครับนะครับเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไปนะครับ แล้วก็ไปส่งฮอดบองฮอดบอนฮอดคอกฮอดลักผลนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ พี่น้องครับ ย่างยังไงบ้างครับย่างยังไงบ่หรือยังไงย่างชุดตัวยังไงบ่ลูกนะครับ
มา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 
ย่างงามนะครับ
มา มาใส่มาเร็ว
อืมเป็นท่านนี่
เร็วใส่มา
นี่เป็นไดนะครับอืม
มา
เป็นว่ามาให้คุ้มเด้อพี่น้องเป็นมาให้สบายๆนะครับ
มาใส่มา
พี่
มา
นี่ นี่ค่อยๆนะครับค่อยๆบ่ายค่อยๆจับนะครับ นี่นะสิ่งมีชีวิตที่เขาเอาใจใส่ก็คือควายแหละนะครับเนาะต้องเอาใจใส่เขานะครับนี่พี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ อีพอไอพี่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมเบอร์โทรไว้นะครับ
อ่า ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เจ็ดสองแปดเจ็ดครับ
เจ็ดสองแปดเจ็ด
add ไลน์กับเบอร์นี้เลยครับ
เบอร์นี่นะครับ add ไลน์กับเบอร์นี่นะครับพี่อ้วนนะครับ
ครับผม ครับผม ขอคุยแต่นะ
นะครับคอยพี่น้องฝากติดตามเนาะฝากติดตามพี่เพิ่นเนี่ยนะครับคอกเพิ่นก็จะเปิดคอกไม้นะครับเนาะไม้คอกหลักเพิ่นนะครับ
บ้านแอวมอง ครับผม
เพิ่นใหญ่มาอยู่พี่แล้วนะเพิ่นว่าเอามาไว้พี่ต่อไปก็จะได้เปิดให้พี่น้องเรื่อยๆหรือว่ามาเบิ่งคอกเพิ่นก็ได้มาเลือกเอา
ครับ
เนาะครับ
เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวพาไปเบิ้ง คอกอยู่หนองสีครับ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่น้องอยากมาเบิ่งก็ได้ก็โทรนัดพี่เพิ่นก่อนนะครับ
ครับ ครับ
โทรนัดก่อนว่าสิเขามาเบิ่งจังซี่พาเบิ่งจังซี่มักตัวใดก็เรียกเอา
ครับครับ
นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ